สวัสดีครับ ผมนาย pottawat vanichpipat รหัส 5310063200 นะครับ วันนี้จะมาแสดงวิธีการทำแกนเบาะนั่งรถจักรยานโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ สร้างชิ้นงานแบบ part นะครับ สเก็ตแบบ front top plane นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยให้ Smart Dimension ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเท่ากับ 20 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมา Extrude โดยมีระยะเป็น 300 มิลลิเมตรนะครับ ใช้ Thin Feature เนี่ยให้มี 1 มิลลิเมตรนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาสร้าง คลิกที่ Top Plane ก่อนนะครับ แล้วไปคลิกที่ Plane ให้มีระยะห่างกันประมาณ 325 มิลลิเมตรนะครับ ดูด้านบน คลิกโอเค ต่อมาไปดูที่ Normal to นะครับ สเก็ตวงกลมบน plane นี้นะฮะ ให้มีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย 16 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมา extrude มันขึ้นมาประมาณ 25 มิลลิเมตรนะครับ Thin Feature เป็น 1 โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะมาใช้คำสั่ง loft นะครับ โดยคลิกที่วงนอกของอันบน และวงนอกของอันล่างนะฮะ จัดให้มันอยู่ตรงกันนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ คลิกโอเค ต่อมาใช้คำสั่ง shell นะครับ คลิกที่ระนาบนี้ แล้วไปดูที่ด้านล่างนะฮะ คลิกที่ระนาบนี้นะครับ ตั้งเนี่ยให้เป็น 1 มิลลิเมตรนะครับ คลิกโอเค มันจะทะลุถึงกันแบบนี้นะครับ ไปดูแบบ isometric นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกนเบาะนั่ง ขอบคุณครับ